กลับสู่เบรกที่ 3 ค่ะ กับรายการแชมป์จัดไป หวานก็ไปแล้วพี่แชมป์เมื่อกี้พี่บอกมีเรื่องอะไร
ครับ หวานแล้วก็ต้องมันแล้วครับ
เพลงอะไรคะ
หลังจากที่ทางด้านของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง
พี่ออส
พี่ออสของเราเนี่ยนะครับบิ๊กออส
ค่ะ
ได้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่
ค่ะ
ล่าสุดก็มีแฟนคลับนะฮะที่น่าจะเป็นแฟนคลับของคุณสมยศนี่แหละ แต่งเพลงพิเศษให้
แต่งเพลงให้เลย นี่เป็นยังไงอะ
เพลงนี่มันแล้วก็น่าสนใจมากจนเราต้อง จัดไป
วันนี้เสียงไม่ค่อยมีแต่ไม่ได้นะครับวาระพิเศษแบบนี้เราได้นายกสมาคมฟุตบอลไทยคนใหม่
โอ้โห
และแน่นอนครับเพลงนี้เพื่อท่านจากพวกเราเลย
ครับผม
The Rich Man Toy พร้อมกันทุกคน
อ้าวจัดไป
ไป อาอาอาโย อาอาบิ๊กออสอาอาโย บิ๊กออสอาอาอาโย อาอาบิ๊กออสอาอาโย
บิ๊กออส
มองมองมองเฝ้าดูวงการบอลไทยเมื่อไรจะมีใครบ้างไหมเข้ามาช่วยเหลือจองจองจองที่นั่งในสมาคมหวังว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้มีคนใหม่
เอ้า
please help ที่โปรดช่วยมาดูอยากบอกบิ๊กออสอยู่ please protect บอลไทย protect ได้ไหมบอลไทยต้องได้ดี
จัดไป
อาอาอาโย อาอาบิ๊กออสอาอาโยบิ๊กออสอาอาอาโย อาอาบิ๊กออสอาอาโย บิ๊กออส
เอ้า
แฟลมี FAIR ขอให้ท่านทำมันด้วยใจ
ด้วยใจนะจ๊ะ
เราก็ไม่ใช่ผู้ใด ก็แค่คนไทยที่รักบอลมากมาย
ชอบดูบอลทั้งนั้นอ่ะ
มองมองมองเฝ้าดูวงการบอลไทยแล้วก็มีขานายคนนั้นมาคอยปั่นหัวจองจองจองที่นั่งในสมาคมหวังว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้บิ๊กออสครับ
ครับ
you love บอล and I love you อยากบอกบิ๊กออสว่า please don't forget แฟร์ได้ไหมบอลไทยต้องได้ดี
อ้าวจัดไป โอ้โห
สู้ๆครับท่าน
ครับผม
วันนี้พวกเรามีความสุขที่เห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ
เปลี่ยนแปลงสักที
Yeah
บิ๊กออสผมรักท่านนะครับจุ๊บจุ๊บ
พร้อมกันทุกคนมาเอ้าอาอาอาโย อาอาบิ๊กออสอาอาโย บิ๊กออสอา อาโย อาบิ๊กออสอาโย บิ๊กออสออสเลย
โอ้
ออดออดออดแน่พี่แชมป์เคยฟังใช่ไหม
ไม่ใช่ออดอันนั้นกดกิ่งแล้วต้องอาอาอาโยโออาอาออดออด
ก็ อ่ะอ่ะออดออดไง
ออดออดมันกดกริ่งแล้ว
ค่ะ
ฟุตบอลจริงๆเป็นธุรกิจที่ยากนะ
ใช่
ส่วนใหญ่จะขาดทุน
ใช่เพราะต้องลงทุนเยอะนะ
ลงทุนเยอะและจริงๆนักเตะตอนนี้ค่าเหนื่อยแพงแต่ว่าตั๋วเนี่ยคือพูดง่ายๆเก็บตั๋วเต็มสนามมาจ่ายตังพวกนักซูเปอร์สตาร์
อืม อืม อืม
ก็ยังไม่พอเลย
เห็นพี่มีทีมฟุตบอลแล้วไม่ใช่เหรอ
ทีมอะไรครับผม
เยาวราชยูไนเต็ด
เยาวราชเป็นความฝันผมเป็นความฝันผมคือเราเนี่ยคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยในประเทศไทยมีเยอะ
ค่ะ
ลองนึกภาพดูสิ คือเราไปสนามฟุตบอลเรากินแต่พวกแบบหมูปิ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นสนามฟุตบอลพี่ก็เป็นแบบทัวร์ตัดอย่างงี้
ลองคิดดูเข้าไป
พี่ว่าอย่า
ตึงเยาวราชยูไนเต็ดคุณผู้ชมฮะเข้าไปก่อนเกมจุดประทัดคุณลองนึกภาพตามผมนะฮะข้างหน้านี่มีครับซาลาเปาขนมจีบ
จุดประทัดด้วย คนตาจะหลุด เออสุขภาพ
นะ มีให้คนมาเล่นสนุกมีเสียงเซมซี นะฮะก่อนเกมเริ่มจุดประทัด
อย่างนั้นเลย เออด
พักครึ่งีมีกินแปะก๊วย นะฮะซัดถั่วตัด
รู้สึกว่าจะเน้นกินนะคะสนามพี่
สนุกสนาน
ดีค่ะดีดี
ทุกครั้งที่กรรมการแจกใบแดงประธานแจกอั่งเปา
โอ้ดีค่ะ
เห็นไหม
อันนั้นดี
มันเป็นความฝันของผมเยาวราชยูไนเต็ดเนี่ย
โอเคหนูจะรอวันนั้นนะ
นะฮะ แต่วันนี้มันมีสโมสรหนึ่งที่ลำบากมากนะฮะ
ค่ะ
รายการเราโชคดีมากเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนคุณผู้ชมคงจะจำได้ผมเพิ่งพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศญี่ปุ่นก็คือมีการแข่งขันฟุตบอลซึ่งยามาฮ่าเขาจัดคือยามาฮ่าเนี่ยพาแชมป์ยามาฮ่าลีกวันซึ่งก็คือทีมเพื่อนตำรวจ
ค่ะ
ไปแข่งกับทีมจูบิโลอิวาตะ
อืม
ซึ่งยามาฮ่าก็เป็นเจ้าของทีม
ค่ะ
นะครับก็ปรากฏว่านั่นน่าจะเป็นเกมสุดท้ายที่ทางด้านของเพื่อนตำรวจแข่ง เพราะตอนนี้มีปัญหาเรื่องของผู้บริหารนะฮะ
อืม ใช
ที่ไม่มีตังมาจ่ายนักฟุตบอลแต่ในทุกความมืดนะครับก็จะมีแสงสว่างแห่งความดี
่ อืม มีคนมาช่วย
มีนักฟุตบอลคนหนึ่งของทีมเพื่อนตำรวจย้ายทีมแต่ย้ายไม่ได้คิดถึงตัวเองอย่างเดียวแต่เหตุผลของการย้ายอยู่ที่เงินเงินเอาไปให้ใครทำอะไรฮี
จัดไป
จัดไป
ดาวยิงสุภาพบุรุษโล่เงิน เพื่อนตำรวจแชมป์ยามาฮ่าลีกวันฤดูกาล 2015 แต่น่าเสียดายที่ทีมเพื่อนตำรวจถูกพักทำทีม 1 ปี เนื่องจากมีปัญหาทางด้านการเงิน จึงทำให้ทีมเพื่อนตำรวจไม่ได้ไปเล่นในศึกไทยพรีเมียร์ลีกปี 2016 จึงทำให้นักเตะหลายคนย้ายออกจากทีมไปเล่นกับทีมอื่น เช่นเดียวกันกับกัปตันทีม เก่งสุรชาติสารีพิมพ์กองหน้าวัย 29 ปี ลูกครึ่งไทยลาว ที่ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับบางกอกกลาส FC ด้วยสัญญายืมตัว 1 ปี ล่าสุดเก่งสุรชาติได้ทำเรื่องสุดซึ้งด้วยการนำเงินทั้งหมดที่ได้จากการเซ็นสัญญากับสโมสรบางกอกกลาสไปช่วยเหลือรุ่นน้องที่เคยร่วมงานกันในทีมเพื่อนตำรวจที่ยังไม่มีสังกัดและยังไม่มีรายได้ซึ่งก่อนหน้านี้มีอีกหลายสโมสรได้ยื่นข้อเสนอให้เซ็นสัญญาด้วยแต่เก่งสุรชาติก็ปฏิเสธไปและการที่เขาปฏิเสธไปนั้นทำให้หลายๆคนมองว่าเขาเห็นแก่เงินแต่เรื่องจริงๆแล้วไม่ใช่เลยเขาไม่ตกลงเซ็นสัญญากับทีมอื่นนั้นเพราะเงินไม่พอที่จะช่วยเหลือน้องๆในทีมเพื่อนตำรวจตั้งหากทางรายการแชมป์จัดไปต้องขอบอกเลยนะครับว่าใจพี่หล่อมากๆเป็นกัปตันทีมที่ดูแลลูกทีมทั้งในและนอกสนามจริงๆ
คนดีจริงๆนะพี่แชมป์มีน้ำใจมากเลยอ่ะ
ต้องส่งเสริมแล้วก็จริงๆเรื่องนี้เนี่ย
น่ายกย่อง
น่าสงสารเพราะว่านักฟุตบอลหลายคนเงินเดือนเนี่ย6
ค่ะ
เดือนยังไม่ได้
นานอ่ะ
ก็เชื่อว่าทางสมาคมฟุตบอลน่าจะเข้ามาจัดการ
อืม
นะครับอันนี้เป็นกำลังใจให้
ถ้าวิวเดือนเดียววิวก็ไปแล้ว
ครับ
<laughs> ไม่พอละ นานนิดนึงนะ6 เดือน
บางคนเขาต้องยอมรับครับว่าวงการกีฬาของไทยเนี่ย
เยอะคนเล่นเยอะ
โตขึ้นมาในระบบเกรงใจกันเยอะ
ใช่ใช่
นั่นแหละครับมันเลยต้องมีเอเย่นต์หรือว่าคนกลางหรือว่าผู้จัดการส่วนตัวเพราะบางครั้งสมมุติว่าคุณวิวซื้อผมไปตอนผมเป็นเด็ก
อืม ค่ะ
พอผมจะมาย้าย
โตขึ้นมาหน่อย
เจ้าของก็อาจจะบอกว่าเอ้ย
ย้ายทำไม
เนรคุณทำไมไม่รู้จักบุญคุณนักฟุตบอลก็บอกว่าตลอดเวลาที่ผมได้เงินผมก็เล่นให้กับทีมท่านอย่างเต็มที่นะครับแต่บางครั้งเนี่ยการไม่มีตัวกลางเนี่ยมันทำให้การพูดมันลำบาก
โอ้ ค่ะ ลำบาก
แต่ถ้าเกิดได้คนไม่ดีตัวกลางมีไว้โกยประโยชน์จากทั้งทีมและทั้งผู้เล่นเสี่ยมกันเพื่อตัวเองจะได้ให้เขาย้ายทีมเยอะๆเพราะจะกินเปอร์เซ็นต์ในการย้าย
เข้าใจละ นักบอล โอ้โห แย่แย่อันนี้ไม่ดี โอ้โห
ฉะนั้นทุกระบบเนี่ยมันต้องการคนดีเข้ามาด้วยนะครับก็
ค่ะใช่ค่ะพี่แชมป์
ขอให้คุณสุรชาติโชคดี
อืม
สิ่งที่คุณทำ แมนมาก
ดีมากใช่แล้วค่ะ
ช่วงหน้า
ช่วงหน้าห้ามพลาดกับพี่แชมป์สงสัยใช่ไหมว่าทำไมดาราถึงเพื่อนน้อย
คนรู้จักเยอะแต่เพื่อนน้อย
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็บางครั้งนี่เป็นดารานี่ลำบากใจนะ
ใช่ค่ะ ช่วงหน้าแชมป์ จัดไป